สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับบีเช่นเคย วันนี้จะมารีวิวเป็นรถกระบะกันบ้าง สำหรับใครนะที่เป็นสาวกนิสสันนาวาร่านะคะ วันนี้ต้องติดตามชมคลิปนี้กันเลย ใครที่หารถกลับบ้านปีใหม่นะคะ ใครที่หารถกระบะไว้วิ่งงานนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลย จะบอกว่าตอนนี้นิสสันนาวาร่านะคะ ราคาถูกมากๆ ตอนนี้ได้รถใหม่น้อยแถมได้รถปีใหม่ด้วย สำหรับใครนะคะที่มองหารถกระบะใช้งานอยู่ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชม YouTube ของ บี บี ให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบๆตัวรถ และก็รายละเอียดตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าสวยแค่ไหน
เรามาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะได้เป็น Nissan Navara นะคะ NP สามร้อย ตัวนี้จะเป็นรุ่น Calibre นะคะ สองจุดห้า อี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดา ได้เป็นรถสีดำเท่ๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่มองหารถกลับบ้านปีใหม่มองหารถเพื่อวิ่งงานนะคะ ตอนนี้ Nissan Navara จะบอกว่าราคาถูกมากนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียดรอบๆตัวรถกันไปก่อนนะคะ คันนี้เนี่ยในรถเนี่ยรถคันนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม Engine Start ถือว่าการใช้งานสะดวกสบายนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออลลอยจากโรงงาน ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถสีดำนะคะ ได้เป็นรถสีดำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูด้านในกันดีกว่า คันนี้นะคะ ด้านในตกแต่งด้วยเบาะผ้าสีดำนะคะ รถเกียร์ธรรมดาอ่าได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ ปุ่มตัวนี้กดเหยียบอ่าเหยียบเบรกกด Start ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์อยู่แค่ สี่หมื่น นะคะ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของแคปคันนี้นะคะ เปิดแบบนี้ สำหรับใครที่ใช้งานในครอบครัวก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่ ใช้วางของได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่มองหาอยู่นะคะ ใครที่มองหารถกระบะใช้งานอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่ให้จองแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็โทรหาบีได้เลย เดี๋ยวบีทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์นะคะ กดแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอรูปรถเพิ่มเติมขอ location นะคะ ขอสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้นนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน ปลายๆเท่านั้น ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ขอเพียงแค่ลูกค้านะคะ มีประวัติดีนะคะ ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์ ขอรูปรถเพิ่มเติม ขอ location หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง คันนี้เป็นนิสสันนาวาร่านะคะ นิสสันนาวาร่า NP สามร้อยนะคะ เป็นรุ่น Calibre นะคะ สองจุดห้า อี เป็นรถปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท ไมล์อยู่แค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจออกรถ หนึ่งพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายๆต่อเดือนนะคะ ใครชอบคันนี้ แอดไลน์มาขอรูปรถเพิ่มเติมกันได้เลย ใครชอบคลิปของ บี นะคะ บี ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าลงเป็นรถอะไรกันอีกฝากติดตามชมกันได้เลย วันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ